เนนตั้นเนนฟูจิเงี้ยเนนพวกอิคิวพวกอะไรเขาควบคุมตัวเองได้พระอาจารย์ไม่ยุ่งนะ อย่างเนนปันอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ของเขาได้พระอาจารย์ก็ไม่วุ่นวาย สกายพวกสกายพวกไบค์พวกอะไรแล้วแต่นะ แต่ถ้าควบคุมตัวเองไม่ได้นั่งขัดสมาธิสบายๆลูกอิคิวตัวนี้นั่งแบบนี้สบายสุดแล้ว ถ้าเราควบคุมตัวเองไม่ได้พระอาจารย์จะควบคุมเรา มีพระอาจารย์เสือพระอาจารย์กิตอีก ถ้าเราควบคุมตัวเองได้ยืดหลังตรงเนี้ยควบคุมตัวเองได้พนมมือขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ขยับให้ตรงแถวเนี้ย สามเณรผักบุ้งไอ้น้องผักบุ้งขยับให้ตรงแถวซ้อมเรียกสามเณรเลยนะ ถ้าบวชปุ๊บเขาก็เรียกว่าสามเณรผักบุ้งใช่ไหม ลูกเราฝึก ดีแล้วเมื่อกี้พี่นินฝึกให้นินไก่เมื่อกี้ฝึกดีเลยฝึกการกราบ รู้ไหมว่าพวกการกราบเนี่ยเราฝึกเพื่อให้ได้เรียนรู้ เมื่อกี้เราท่องขานาคมาทั้งเห็นไหมเราท่องขานาคได้ท่องขานาคได้ปุ๊บเรากราบเราต้องฝึกเหมือนนินไก่ฝึกให้กราบเมื่อกี้เห็นไหม นินไก่ฝึกเพื่อนกราบได้เห็นไหมสามเณรหลายๆรูปฝึกน้องได้ฝึกเพื่อนได้บางรูปก็จะบวชด้วยกันฉะนั้นสำคัญ ไหนพระอาจารย์อยากดูความพร้อมเพรียงในการกราบหน่อยได้ไหม แล้วพระอาจารย์จะเรียกมาเป็นรายบุคคลว่าลองดูซิว่าน้องผักบุ้งพระอาจารย์อยากลองสอบดูว่าเป็นยังไงบ้าง เนาะเดี๋ยวเอาทั้งหมดก่อนเนาะเอาทั้งหมดคุกเข่าขึ้นคุกเข่าขึ้นครับ คุกเข่าขึ้นเรากราบก่อนกราบให้พระอาจารย์ดูก่อน ถ้าพระอาจารย์บอกว่าปฏิบัติก็อัญชลีวันทาภิวาทเลยนะทั้งหมด กราบพระแบบพร้อมเพรียงกันปฏิบัติ
อัญชลี วันทา อภิวาท
อัญชลีต่อเลย
อัญชลี วันทา อภิวาท
ต่อ
อัญชลี วันทา อภิวาท
สุดท้าย
อัญชลี วันทา
แล้วก็กลับมา
อัญชลี
เห็นไหมพวกนี้กราบเกินแสดงว่าสติหลุดนิดนึงเอานั่งลงนั่งลง นั่งขัดสมาธิ นั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวพระอาจารย์จะเรียกสอบเป็นรายบุคคลเพื่อที่จะให้เห็นว่าการกราบเนี่ยถ้าเราไม่ตั้งใจเราจะกราบไม่ถูกนะ เดี๋ยวพระอาจารย์ขอผักบุ้งก่อนเลย ผักบุ้งมานั่งตรงนี้กราบพระอาจารย์ดูหน่อย ลุกเลยลูกเยี่ยมมากครับ พระอาจารย์จะทดสอบผักบุ้งดูว่าการกราบผักบุ้งเป็นขนาดไหน มานั่งตรงนี้ลูกผักบุ้ง นั่งกราบพระรัตนตรัยคุกเข่าขึ้นไปคุกเข่า เอาลูกจะกราบไปทางนู้นใช่ไหมเอาคุกเข่า เดี๋ยวจะมีคนอื่นมาตามอยู่ เราก่อนแล้วดีแล้วเอาเริ่มก่อนได้เปรียบ เข้าใจไหม อ่ะอัญชลีพูดด้วย อัญชลี วันทา วันทาจะประมาณนิ้วจะประมาณนี้นะหัวจะลงประมาณนิดนึงอย่างนี้ ดีไหมอภิวาทกราบลงไป แต่มือไม่ต้องจับอย่างนี้นะมือชิดติดกันอย่างนี้เลย มือชิดทั้งหมดมือชิดติดกันเลยนะมือไม่ต้องจับออกจากกัน วันทาใหม่วันทาอภิวาทกราบไปแบมือ แบมือให้ความมีมือหนึ่งละเงยหน้าขึ้นมา อัญชลี วันทา อภิวาทกราบไป สองละอัญชลี วันทา ถูกไหม อภิวาทกราบไป สามแล้วโอเคอัญชลี วันทาแล้วเราอยากฟังใครเราอยากดูใครกราบต่อเรียกชื่อเลย เอาใครดี ลิชชี่มาลิชชี่ไป ลิชชี่มา ลิชชี่ นะเมื่อกี้ถือว่าถ้า100 คะแนนเนี่ยเมื่อกี้พระอาจารย์ให้ประมาณสัก80การกราบเมื่อกี้ให้80นะถือว่าก็80ก็เกรด A อยู่แล้วใช่ไหม ให้80อ่ะลิชชี่มานั่งนี้ ลิชชี่กราบเลยกราบ3 ครั้งให้ดูหน่อย เริ่ม ดูนะดูดีนะ เรารู้สึกว่ามีตรงไหนที่รู้สึกว่า ศอก ต้องทำไง ศอกต้องต่อเข่านิดเดียวแล้วก็มือต้องไม่ห่างกันมากเกินไปใช่ไหม หัวเข้ามาเมื่อกี้พระอาจารย์ให้เลย85 คะแนนไป85 คะแนน เอาทีนี้ลิชชี่อยากดูใครลูกอยากดูใครกราบบ้าง น้องอะไรน้องอะไรนะ นัชชา นัชชาอยากดูนัชชานัชชาดูสิ ดูพวกเราดูนะให้คะแนนมาด้วยดู นัชชาเริ่มเลยลูก ศอกต้องต่อเข่าใช่ไหมลูกมือศอกต้องต่อเข่า เอาใหม่ไปปึ๊บไม่งี้ ศอกลอยแต่ว่าหมายถึงว่าเวลาไหว้ปึ๊บศอกมันจะไปต่อเข่าเลย ลองใหม่สิดูแล้วที่เหลือถูกแล้วเกือบแล้ว เอา3 ครั้งเกือบแล้ว ทุกคนอาจจะไม่ถนัดนะ แต่ว่าต้องฝึกนะ โอเค อันนี้ให้80 คะแนน อยากฟังใครอยากดูใคร ดูใครครับ เอาเลยเอาคนที่เราแบบรู้จักก็ได้ ไม่รู้จักเลยเหรอเอาสักเพื่อนสักคนหนึ่งที่เราเคยได้ยินชื่อเราได้ยินชื่อแล้วเรา เลยชื่อเขาว่าอะไร ชานนท์นะอยากดูชานนท์กราบ เมื่อกี้ที่พระอาจารย์ให้80เพราะว่า น้องเขาสอบไม่ได้ต่อเข่าเขาสอบข้อมเข่าถ้าสอบข้อมเข่าผู้หญิงกราบถ้าสอบต่อเข่าผู้ชายกราบ ชานนท์นี่ ดูเรียบร้อยนะโอ้โหนะ ใกล้ไหมถือว่าใกล้ใกล้อยู่นะ ใกล้อยู่แต่ว่าก็ยังไม่ได้ต่อแบบนั้น นิ้วด้วยใช่ไหมเก็บนิ้วด้วย อ่ะให้ถือว่าดีอยู่ให้85 ใคร